ครับกราบเรียน ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมอยุธยานะครับ ซึ่งจะเริ่มต้นในวันนี้เป็นวันแรก แล้วก็ในช่วงเย็นที่ ในวันนี้นะครับ ในภาคกลางและภาคตะวันออก ในงานมหกรรมอาหารพื้นบ้านสืบสานตำนานวิถีถิ่นอยุธยา ให้มาเป็นประธานในพิธี เหตุที่เราจะต้องมี ของโต๊ะนะครับ หรือซ้ายมือท่านนะ ซึ่ง เมื่อจะมีการ ถวาย เครื่องบวงสรวงสังเวยแด่เทพเจ้าองค์ใด ก็จะนำเครื่องบวงสรวงสังเวยเหล่านั้นนะครับสุมลงที่จะนำบรรดาเครื่องบวงสรวงสังเวยเหล่านั้นนะครับ ไปถวายแด่เทพเจ้า ที่เราประสงค์ที่จะน้อมถวาย คนไทยเห็นว่าการนำเครื่องบวงสรวงสังเวย ซึ่งเป็น ไม่น่าจะเป็นประโยชน์เท่าที่ควรนะครับ ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ แทนที่จะโยนสุมลงในให้กับเจ้าภาพนะครับ หรือผู้ที่มาร่วมงานได้อยู่ อันนี้ก็เป็นคติ ความเป็นมานะครับ ในการปักธูปหางในพิธีบวงสรวง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตสังพันเตขมามิสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตโอกาสะทวา
สงฆ์เจ้าทุกพระองค์ ตลอดจนปวงเทพไทยเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงกายวาจาใจก็ดี ขอได้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ ทัง ปริกานุภาโวสะทาลขะตวาติ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านสมทรงพันเจริญวรกุลนะครับ ท่าน สุริพรขันตีนะครับ ได้ร่วมใน